สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โมดูลที่ ห้า นะครับ เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังอาหารทุกจานที่ดูสวยงามน่าทานเนี่ย มันคือความทุ่มเทของทีมสจวตและมาตรฐานความสะอาดที่เข้มงวดสุดๆ ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือหัวใจสำคัญของนโยบาย เอฟ พี ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า ที่เราจะมาลงลึกกันในวันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าการทำความสะอาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้ทุกอย่างดูดีนะครับ แต่มันคือภารกิจในการกำจัดเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นต่างหากนี่แหละครับคือภารกิจที่สำคัญมากๆ และทีมจุดของเราก็คือฮีโร่ตัวจริงที่คอยดูแลความปลอดภัยอยู่เบื้องหลังนั่นเอง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย นั่นก็คือวิทยาศาสตร์ของการล้าง ซึ่งจริง ๆ แล้วมี สอง วิธีหลัก ๆ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับประกันความปลอดภัยสูงสุด ตามนโยบาย เอฟ พี ยี่สิบเก้า และ เอฟ พี สามสิบ ครับ วิธีแรกเลยก็คือการล้างด้วยมือแบบ สาม อ่างตามนโยบาย เอฟ เอช พี ยี่สิบเก้า ครับ เริ่มจากอ่างแรกคือการล้างในน้ำร้อนผสมกับน้ำยาเพื่อขจัดคราบอาหารออกไปก่อน จากนั้นก็ไปต่อที่อ่างที่ สอง คือการล้างน้ำเปล่าให้คราบน้ำยาออกให้หมดจด แล้วมาถึงหัวใจสำคัญเลยครับ อ่างที่ สาม คือการฆ่าเชื้อ เราต้องจุ่มภาชนะให้มิดเลยนะครับในน้ำยาฆ่าเชื้อหรือไม่ก็ในน้ำร้อนที่อุณหภูมิต้องสูงกว่า เจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสขึ้นไป และสุดท้ายปล่อยให้แห้งเองในอากาศ ห้าม ห้ามใช้ผ้าเช็ดเด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนซ้ำได้ ส่วนวิธีที่ สอง ก็คือการใช้เครื่องล้างจานครับ ตามนโยบาย เอส พี สามสิบ เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีอุณหภูมิสำคัญอยู่ สอง ช่วง ที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับ คือรอบล้างแรกอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า องศา เพื่อช่วยละลายไขมันแล้วก็ขจัดคราบหนักๆออกไป แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ รอบล้างสุดท้ายอุณหภูมิต้องพุ่งสูงถึง แปดสิบสองถึงแปดสิบหก องศาเซลเซียสเลยทีเดียว เพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยความร้อนให้สิ้นซากไปเลย และนี่คือตัวเลขมหัศจรรย์ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ แปดสิบสอง องศาเซลเซียส นี่คืออุณหภูมิต่ำสุดที่ต้องทำให้ได้ในรอบล้างน้ำสุดท้าย ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าที่อุณหภูมินี้นะครับ แบคทีเรียที่อันตรายส่วนใหญ่จะถูกกำจัดจนหมดสิ้น นี่คือจุดตรวจสอบที่สำคัญมาก ๆ ในการ audit หรือที่เราเรียกกันว่า thermal disinfection นั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันไม่ถึงเกณฑ์ล่ะ ต้องทำยังไง ง่ายนิดเดียวครับ หยุดใช้เครื่องทันที แล้วรีบแจ้งแผนกช่างโดยด่วนเลยครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าจะไม่มีอุปกรณ์ที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อหลุดออกไปถึงมือแขกเด็ดขาด โอเคครับ ล้างภาชนะสะอาดแล้ว แต่ถ้าสภาพแวดล้อมรอบๆไม่ดี มันก็เท่านั้นครับ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าการควบคุมสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะการจัดการขยะและสัตว์พาหะ ตามนโยบาย เอฟ พี สามสิบสอง สามสิบสาม และ สามสิบสี่ เนี่ย มันสำคัญยังไง เพราะนี่คือด่านแรกของการป้องกันเลยครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเรื่องจัดการขยะถึงเป็นเรื่องที่ซีเรียส เป็นเรื่องคอขาดบาดตายได้เลยคำตอบมันง่ายมากๆเลยครับ ก็เพราะว่าขยะคือแหล่งอาหารชั้นเลิศสำหรับแบคทีเรีย และก็บรรดาสัตว์พาหะทุกชนิดนั่นเองครับ และนี่คือหลักการสำคัญในการควบคุมขยะนะครับ ข้อแรกเลยคือต้องแยกขยะเปียกกับขยะแห้งออกจากกันให้ชัดเจน แล้วก็ต้องปิดฝาถังให้สนิทตลอดเวลา พอขยะเต็มสักสามในสี่ส่วนก็ต้องรีบเอาไปทิ้ง อย่ารอให้ล้นเด็ดขาด และที่สำคัญถังขยะในครัวต้องล้างและฆ่าเชื้อทุกวัน ส่วนห้องขยะส่วนกลางก็ต้องดูแลให้สะอาด เย็นและปิดมิดชิด เพื่อเป็นการตัดวงจรชีวิตของสัตว์พาหะให้สิ้นซากไปเลย สำหรับเรื่องสัตว์พาหะเนี่ยนโยบายของเราคือ zero tolerance ครับ คือต้องไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งเราจะใช้กลยุทธ์เชิงรุกที่เรียกว่า ไอ พี เอ็ม หรือ Integrated Pest Management ซึ่งเป็นการเน้นป้องกันก่อนที่จะต้องกำจัดครับ เราจะใช้สารเคมีเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ เท่านั้น ระบบ ไอ พี เอ็ม เนี่ยแบ่งง่ายๆเป็น สาม ขั้นตอนครับ ขั้นแรก I คือ inspect หรือการตรวจสอบ เราต้องตรวจดูสินค้าที่มาส่งทุกครั้งนะครับ แล้วก็คอยสอดส่องมองหาสัญญาณของสัตว์พาหะอยู่เสมอ ขั้นที่ สอง P คือ prevent หรือการป้องกัน ก็คือการปิดกั้นทางเข้าของมัน อุดรอยแตกรอยแยกต่างๆ แล้วก็ตัดแหล่งอาหารด้วยการรักษาความสะอาด และสุดท้าย M คือ manage หรือการจัดการ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้นนะครับ และนี่คือกฎเหล็กข้อสำคัญมาก ๆ เลยครับ จากนโยบาย เอฟ พี สามสิบสี่ ที่บอกไว้ว่า ห้ามใช้สเปรย์ฆ่าแมลงที่ใช้ตามบ้านอย่างเช่นไบกอนในพื้นที่ครัวเด็ดขาด ย้ำอีกครั้งนะครับ การใช้สารเคมีใด ๆ ต้องมาจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพื่อความปลอดภัยของอาหารและทุกคนครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญและอันตรายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการจัดการความปลอดภัยด้านสารเคมีตามนโยบาย เอส เอฟ พี สามสิบห้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดมากๆครับ กฎทองข้อแรกและข้อเดียวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ปลอดภัยไว้ก่อนครับจำไว้เลยว่าสารเคมีทุกชนิดต้องถูกจัดเก็บ และใช้งานแยกออกจากอาหารอย่างเด็ดขาดเสมอ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนทางเคมีครับ เวลาที่เราต้องทำงานกับสารเคมีเนี่ย เราจำเป็นต้องมีเกราะป้องกันครับ ซึ่งก็คืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า พี พี อี นี่แหละครับ มันคือเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์พิเศษที่สวมใส่เพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมี และขอย้ำว่าเป็นข้อบังคับที่ต้องสวมใส่ทุกครั้งนะครับ นี่คือขั้นตอนการจัดการสารเคมีที่ปลอดภัยนะครับ ต้องสวม พี พี อี ทุกครั้ง เก็บสารเคมีในห้องเฉพาะที่ล็อกกุญแจมิดชิด ใช้ภาชนะดั้งเดิมที่มีฉลากชัดเจนเท่านั้น และที่สำคัญมากๆก็คือ ต้องมีแฟ้มเอกสารข้อมูลความปลอดภัยหรือ เอส ดี เอส อยู่เสมอ และเข้าถึงได้ง่าย เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าสารเคมีตัวนี้คืออะไร มีความเสี่ยงยังไง และต้องรับมือกับมันแบบไหนครับ และขอเน้นย้ำคำเตือนที่สำคัญที่สุดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะร้ายแรงได้เลยนะครับ นั่นก็คือ ห้ามถ่ายเทสารเคมีใส่ขวดเครื่องดื่มที่ใช้แล้วเด็ดขาด เพราะอาจจะมีคนเข้าใจผิด แล้วหยิบไปดื่มโดยไม่ได้ตั้งใจได้ครับ อันตรายมากๆ จากทั้งหมดที่ได้พูดคุยกันมาแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่าความทุ่มเทของทุกๆ คนในทีม คือหัวใจสำคัญของคำมั่นสัญญาด้านความปลอดภัยที่เรามีให้กับแขกของเรา และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ ความสะอาดคือจุดเริ่มต้นของความปลอดภัย การทำงานอย่างหนักของทีมสจ๊วตและทุกคน คือการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับแขกของเรานั่นเอง ขอบคุณสำหรับความทุ่มเทในการดูแลบ้านของเราให้สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอครับ